สวัสดีครับผมนายพีเค นายพีเค Channel ครับผมวันนี้ได้ไปคุยเรื่องเลนส์มือหมุนเอ้าเฮ้ยมือหมุนกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ตามรับชมตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเลนส์มือหมุนกันนะว่าเลนส์มือหมุนมันคืออะไรมันดียังไง เนาะต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นทัศนคติส่วนตัวของผมมุมมองของผมดังนั้นถูกหรือผิดต้องขออภัยใครมีข้อมูลความเห็นใดๆก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะ วันนี้เราจะคุยกันแบบจริงๆก็เป็นภาพรวมแหละเพราะว่า เหตุผลที่ทำคลิปคลิปนี้เพราะว่ามันมีกระแส ใต้น้ำ มามีคนไปกวักน้ำให้มันขุ่น <laughs> ประมาณว่า จะขิงกันเรื่องฉันใช้อุปกรณ์ราคาถูก แล้วก็ได้คุณภาพงานที่เจ๋งกว่ากล้องราคาแพงอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆสันดานแบบนี้ผมก็ชอบทำนะ <laughs> เพียงแต่ว่าที่เราจะพูดตรงนี้ก็คือว่ามันมีคนที่แบบ มาขิงเรื่องคำว่าหลังกล้อง ผมอยากจะบอกจริงๆว่าเอางี้นะ คุณลองถ่าย JPEG ควบ RAW นะแล้วคุณเอางาน RAW ไฟล์กับงาน JPEG มาวางเทียบกันแล้วคุณดูดิ ว่ามันได้ค่าสีเหมือนกันไหมมันได้งานเหมือนกันไหมมันจบเหมือนกันไหมเออ มันไม่มีจบหลังกล้องมันไม่มีถ้าคุณถ่าย JPEG ให้ตายยังไงกล้องมันก็ปรุงมาให้คุณแล้ว ตัว RAW ไฟล์เองอ่ะมันถึงมันจะแบบโอเคไปใส่ใน Lightroom เสร็จปุ๊บมันจะอยู่ๆตอนแรกมันก็ เหมือนกับงาน JPEG อะเนาะแล้วอยู่มันดีดค่าฟุบกลายเป็นอะไรก็ไปก็ไม่รู้แล้วถ้าคุณบอกว่าคุณใช้กล้องง่อยๆกล้องราคาประหยัดขออภัยนะฮะผมไม่ได้ดูถูกกล้องราคาถูกนะแค่แบบเอาคำพูดของคนประเภทนี้มาพูดกล้องแบบกระจอกกระจอกอะอย่างของผมเนี่ยอะ เนี่ย Fuji X A เจ็ด เนี่ยอะ ผมเรียกมันกล้องฟุ้งฟิ้งอ่ะทีนี้เขาบอกว่าเขาใช้กล้องราคาประหยัดผมอยากจะบอกว่าอย่าง Fuji X A เจ็ด เองอ่ะมันมี ฟังก์ชันที่สามารถเกลี่ยเกลี่ยฉากหน้าฉากหลังเออเกลี่ยที่เกลี่ยสมมติว่าผมถ่ายย้อนแสงมันสามารถเก็บหน้าคนได้และในขณะเดียวกันมันสามารถเก็บฟ้าได้ในหลายๆครั้งเจอแสงจ้าๆมันก็ทำการเฉลี่ยแสงเออให้ภาพมันดูแบบ ชัดเรียกว่าอะไรครับสว่างพอดีกลมกล่อมมาเก็บฟ้าได้ด้วยเก็บแบบได้ด้วยเก็บไฮไลท์ได้ด้วยเอาดิในขณะที่ หก ดี อ่ะทำไม่ได้ เพราะเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์ที่มัน มีอยู่ในกล้องยุคปัจจุบันน่ะ มันตอบโจทย์มากกว่ามันทำงานง่ายกว่า คือว่างี้ กล้องยุคใหม่ๆอ่ะมันพัฒนาเฟิร์มแวร์ขึ้นมาเพื่อให้คนถ่าย ถ่ายง่ายขึ้นทำงานง่ายขึ้น ถ่ายให้มันสวยง่ายขึ้นอ่ะเออใช้คำนี้แล้วกัน ทำให้คนถ่ายสามารถเพราะว่าถ้าเกิดสมมติคนที่เป็นมือใหม่หรือคนทั่วๆไปถ่ายอ่ะแค่เขาตั้งกล้องแบบนี้แล้วเขากดชัตเตอร์ปุ๊บแล้วได้ภาพที่สวยอ่ะ เครดิตทั้งหมดมันยกไปอยู่ที่กล้องแล้วกล้องมันดีว่ะอ่ะเงี้ยผมเจอบ่อยสุดก็คือเวลาผมไปถ่ายงานเงี้ยผมถ่ายเสร็จปุ๊บผมเอารูปให้ดู เฮ้ยกล้องพี่สวยอะกล้องพี่ดีอะไม่ได้ชมคนถ่ายนะ <laughs> ลูกค้าไม่ได้ชมคนถ่ายนะลูกค้าชมว่ากล้องดีนะแล้วผมก็จะแซวตลอดเอากล้องไปเลยฮะเอาลองถ่ายดูแล้วกันนะเนี้ยเขาก็บอกไม่ใช่พี่พี่ถ่ายดีอะไรเนี้ยอะแต่วินาทีแรกสัมผัสแรกที่เขาพูดก็คือกล้องพี่ดีนั่นนั่นคือนั่นนั่นคือเหตุผลที่ว่า ถ้ากล้องอ่ะพัฒนาขึ้นมาให้ถ่ายงานง่ายแล้วถ่ายให้สวยง่ายแสดงว่าคนถ่ายจะรู้สึกภูมิใจแล้วเขาจะบอกว่ากล้องตัวนั้นอ่ะดีซื้อสิเพื่อนอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้กล้อง mirrorless ราคาประหยัดเนี่ย ถ่ายออกมาได้สวย ไม่แพ้กับกล้องตัวใหญ่กล้องราคาแพงเพียงแต่ว่าคุณภาพของตัวเนื้องานมันอาจจะให้รายละเอียดของภาพได้ไม่เท่า สมมุติว่าถ้าซูมไปดูแล้วบริเวณหน้าเนี่ยถ้าเป็นกล้องอย่าง อี โอ เอส อาร์ เงี้ยจะเห็นเม็ดสิวแต่ในฟูจิอาจจะเป็นเบลอๆไปเลยอะไรแบบนี้มันมันมีรายละเอียดปลีกย่อยในส่วนนั้นซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าลักษณะงานที่เราต้องการจะถ่ายมันเป็นแบบไหนอันนั้นอันนั้นคือส่วนของกล้องราคาถูกนะโอ้เกินไปนู่นเลยยังไม่ได้เข้าเรื่อง เลนส์มือหมุนเลยโอเคก็อยากจะบอกว่ามันไม่มีหรอกจบหลังกล้องอ่ะถ้าคุณทำ JPEG อ่ะแล้วยิ่งเอา JPEG โยนเข้าไปในมือถือคุณแล้วด้วยแล้วยิ่ง ยิ่งไม่มีหรอกจบหลังกล้องไม่ต้องมาขิงกันหรอกว่าจบหลังกล้องด้วยกล้องราคาประหยัดผมจะบอกว่ากล้องราคาประหยัดมันก็มีเฟิร์มแวร์ที่เก่งเก่งกว่ากล้องราคาแพงด้วยจะบอกให้ แล้วก็ไม่มีหรอกจบหลังกล้องเพราะ JPEG มันปรุงมาให้แล้วโอเค you know อ่ะทีนี้เข้าสู่เรื่องเลนส์มือหมุนเลนส์มือหมุนคืออะไร เลนส์มือหมุนก็คือเลนส์ที่ อ่าเราต้องโฟกัสด้วยตัวเอง เราปรับค่ารูรับแสงด้วยตัวเอง โดยมือตรงนี้อ่ะเลนส์มือหมุนนะฮะมันก็จะมีวีนอยู่สองอันตรงเนี้ยเห็นไหม อ่ามันจะมีอันนึงปรับระยะโฟกัสอีกอันนึงคือปรับระยะปรับ F เนี่ย อันนี้คือปรับ F อ่าแล้วก็จะมีปรับโฟกัส พอเราปรับ F เราก็จะเห็นเลยว่าใบพัด ใบใบใบข้างในไม่รู้เห็นไหมนะ อ่า อันนี้ F กว้างสุดนะ พอเราปรับ F มันก็จะแคบลงเห็นไหมฮะอ่าเนี่ยคือการปรับ F เนี่ยรูรับแสง อ่า นี่แหละ ก็คือเราจะต้องปรับ รูรับแสงกับระยะโฟกัสด้วยมือของเราเอง ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าโฟกัสเข้าไม่เข้าในกล้อง mirrorless ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะเออ ค่อนข้าง เขาจะมีระบบ เอ็ม เอฟ อ่ะ Manual Focus แล้วก็จะเรียกอะไร Peak เหรอ Peak P E A K อะไรประมาณนี้แหละอ่ามันจะเป็นตัว บอกมันจะเป็นแสงเรืองๆขึ้นมาถ้าเป็น อี โอ เอส อาร์ อย่างเงี้ยสมมุติว่าเราปรับโหมดเป็นมือหมุนอ่ะมันจะมี ขีดอ่าพอตรงกลางปุ๊บมันจะเขียวปุ๊บเงี้ยมันก็คือแสดงว่ามันชัดโฟกัสและอะไรแบบนี้มันถ้าเกิดเขียวห่างออกมันก็เป็นสีเทาๆนั่นคือโฟกัสไม่เข้าแต่ไม่ได้แปลว่าเขียวตรงนี้อย่างนี้แล้วมันจะไปโฟกัสในจุดที่เราต้องการนะมันก็จะมีเรื่องของ เราต้องการ อ่ามี foreground มี background เงี้ยเราต้องการให้ไปชัดตรงไหนก็ให้มันไปเรืองตรงนั้น หรือให้มันไปเห็นตรงนั้นอะไรประมาณนั้นก็คือ ในเรื่องของการปรับโฟกัสด้วยเลนส์มือหมุนก็ไม่มีอะไรมาก ข้อดีอย่างหนึ่งคือราคาประหยัดเออแต่มันก็มีนะเลนส์มือหมุนราคาสูงมันก็มีอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เรากำลังพูดถึงเรื่องเลนส์แบบ ราคาประหยัดนะ ผมผมมีแพงสุดก็น่าจะเป็นของ Gixter อันนั้นสามเกือบเกือบ สี่พัน สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดหนึ่ง แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ หนึ่งจุดหนึ่ง หรอกเพราะรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยชัดเออมัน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 หวืออ่ะมันมันเบลอมากไปหน่อยที่จะใช้บ่อยสุดก็จะเป็นเลนส์ตัวนี้ฮะยี่สิบห้า หนึ่งจุดแปด ของ Seven Artisan เนี่ยอ่านผิดต้องขออภัยนะ Seven Artisan Artisan เนี่ยอืมแล้วก็อันนี้จะเป็นห้าสิบห้าเลนส์ ซี ซี ที วี อ่าเลนส์เจ็ดร้อย แปดร้อยบาทอันนี้ สองพัน โดยประมาณ แต่ว่าเลนส์มือหมุนค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะต้องบอกก่อนว่าถึงเล็กๆเนี่ยแต่ก็มีน้ำหนักพอสมควรเลยเหมือนกันแล้วเพราะอะไรผมถึงมีเลนส์มือหมุน กับเจ้าเลนส์อ่ากับกล้องราคาประหยัดเลนส์ฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ยเหตุผลเพราะว่าบางครั้งผมไม่ได้ต้องการงานที่มันเนี้ยบ งานที่มันคมใสเสมอ อย่างถ้าเป็น อี โอ เอส อาร์ ใส่กับ Sigma อย่างเงี้ยภาพที่ได้คือมันคมใสแน่นอนอยู่แล้วคุณภาพงานมันมันมันดีอยู่แล้วบางครั้งผมอยากได้อะไรที่มันแบบ อารมณ์อ่ะเออไม่ได้ต้องการความเนี้ยบต้องการไม่ได้ต้องการแบบคุณภาพไฟล์ที่แบบเลื่อนเลย perfect มากนะแต่ต้องการความอารมณ์ ความย้อนยุคความฟิล์มโทนการย้อมโทนการเล่นกับ flare ของของแสงการให้แบบมันฟุ้งๆกระจายกระจายซึ่งเลนส์สมัยใหม่มันมี multi โค้ง multi coat ทุกอย่างมันมันทำมาดีหมดแล้วอ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบมี ghost มี flare ได้อย่างแบบเยอะๆมากๆอ่ะอ่ะทีเนี้ยไอ้เจ้าเลนส์พวกนี้มันก็ตอบโจทย์สำหรับผมนะไอ้เจ้าเลนส์พวกนี้มันจะตอบโจทย์มากกว่าก็เลยจะเอาไปใช้ถ่ายเกี่ยวกับงานย้อนแสงภาพที่เราต้องการอารมณ์ภาพที่ไม่ไม่ต้องการความ ชัดความเนี้ยบความเป๊ะแต่ต้องการอะไรที่มันเป็นเรื่องของอารมณ์ อ่างานที่มันดูเก่าๆย้อมโทน look ฟิล์มฟิล์ม look อะไรแบบนี้ ก็เลยจะใช้เป็นเลนส์มือหมุนในลักษณะงานประมาณนั้น ก็ ข้อดีก็คืออย่างที่บอกราคาประหยัด สองก็คือมันทำให้ได้งานอารมณ์ที่ที่มัน กลมกล่อมที่ผมชอบอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นแหละหลักๆ
สวัสดีครับนายพีเค นายพีเค Channel ผมเสนอเจ้าภาพใส่แจ้ เอ้ยไม่เกี่ยวเดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบ on tour เฮ้ยหรือว่าไงวะเรามาทำคลิปรีวิวดีกว่าวันนี้ เรามาทำคลิปอ่าถ่าย มิดมิด
เดินผ่านเดินผ่านเดินผ่านนั่นแหละ
มิดมิดอ่ามิดมิดนี่แหละมิดมิดอ่ามิดมิด ถ่ายมิดมิดอ่าแต่ว่าวันนี้เราใช้กล้องเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้ Fuji X A เจ็ด นะ Fuji X A เจ็ด อ่ะวันนี้เราจะถ่ายด้วย Fuji X A เจ็ด นะ แล้วก็จะใช้เป็นเลนส์มือหมุน เลนส์มือหมุน เออ วันนี้เราทำคลิปเลนส์มือหมุนพร้อมเลนส์ฟูจิไอ้พอท่อง Fuji X A เจ็ด ว่าวันนี้เรามาถ่ายกันนะ ภาพที่ได้จะเป็นประมาณไหน เพราะว่าบางคนชอบพูดไง ว่าอุปกรณ์ดีใช่ไหมเลยถ่ายภาพสวย วันนี้เลยเราจะเอาอุปกรณ์ราคาย่อมเยากล้องฟุ้งฟิ้ง เลนส์ดุนละพันเจ็ดร้อยแปดร้อยอย่างเงี้ยมาลองเล่นดูดิว่าภาพที่ได้มันจะประมาณไหน โอเค ไปปิ้ว
อ่ะเมื่อกี้ก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าภาพที่ได้มันเป็นยังไงเนาะพอดีผมไปถ่ายที่เสม็ดมาไปงานประกวดมิสแกรนด์ระยองอ่างทองอ่ะก็ไปไปไปเกาะติดกองถ่ายของเขา ก็ ภาพที่ได้ก็อย่างนี้เห็นแหละที่ผมต้องการก็จะประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ภาพอื่นๆที่ผมถ่ายจากเจ้าเลนส์พวกเนี้ยมันเป็นยังไงโอเคก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าที่พูดไปในวันนี้มันได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว
永遠の幸せなら単純なんだ。見せてあげる。また雨雲かき分けた先、夏はどこかで待っている。